เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 30 พฤศจิกายน 2566 เราจะมาอัปเดตแผนการจ่ายเงินของธ.ก.ส.สาขานะคะ คลิปนี้เป็นธ.ก.ส.จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งมีอัปเดตเกือบครบทุกสาขา ครบทุกตำบลอำเภอกันเลยทีเดียวนะคะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เป็นแผนการจ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 66/67 ไร่ละ 1,000 บาทนะคะ และท่านใดที่มีบัตร ATM สามารถถอนเงินสดจากตู้ ATM ได้เลยนะคะ หากไม่สามารถกดจากตู้ได้ขอความอนุเคราะห์ เดินทางไปถอนเงินที่สาขาตามกำหนดที่สาขาแจ้งมา เพื่อความสะดวกสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนนะคะ ไปดูที่สาขาแรกนะคะ สาขาขามสแกแสง วันที่จะโอนนะคะ วันที่ 1 ธันวาคมตำบลขามสแกแสง พังงาด 4 ธันวาคมเมืองนาดหนองหัวฟาน 6 ธันวาคมชีวึก โนนเมือง เมืองเกษตรและอื่นๆนะคะสำหรับสาขาขามสแกแสง ถ้าแอดอ่านผิดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ไปต่อที่สาขาเฉลิมพระเกียรตินะคะ 1 ธันวาคมนะคะท่าตำบลท่าช้าง 4 ธันวาคม ตำบลพระพุทธ 6 ธันวาคมตำบลช้างทอง 7-8 ธันวาคมตำบลหนองงูเหลือม และ 12 ธันวาคมตำบลหนองยางนะคะ ไปต่อที่ธ.ก.ส.สาขาห้วยแถลงนะคะ 1 ธันวาคมตำบลห้วยแถลงนะคะ 1 ธันวาคมทับสวายเรื่อนว่าทับสวายนะคะ แอดต้องขออภัยด้วย 4 ธันวาคมหินดาด 6 ธันวาคมหลุงประดู่ 7 ธันวาคมหลุงตะเคียน 8 ธันวาคมเมืองพระพลา 12 ธันวาคมนะคะงิ้ว 13 ธันวาคมกงรถ 13 ธันวาคมตะโก 13 ธันวาคมห้วยแคและ 13 ธันวาคมหนองเขต อันนี้สำหรับสาขาห้วยแถลงนะคะ ไปต่อที่ธ.ก.ส.สาขาสูงเนินนะคะ 1 ธันวาคมก็จะมีตำบลกุดจิก ตำบลโค้งยาง ตำบลเสมา ตำบลโคราชนะคะ 4 ธันวาคมตำบลนากลาง ตำบลโนนค่า ตำบลบุ้งขี้เหล็ก ตำบลสูงเนิน 6 ธันวาคม ตำบลมะเกลือเก่า ตำบลมะเกลือใหม่ และตำบลหนองตะโก ไปต่อธ.ก.ส.สาขาเทพารักษ์นะคะ พุธที่ 6 ธันวาคม ตำบลสำนักตะกร้อ 7 ธันวาคม ตำบลหนองแวง 8 ธันวาคม บึงปรือ และ 12 ธันวาคม วังยายทองนะคะสำหรับ สาขาเทพารักษ์ ไปต่อที่อำเภอหนองบุญมากนะคะ 1 ธันวาคมมีตำบลหนองบุญมากตำบลหนองไม้ไผ่ 4 ธันวาคมตำบลสารพี 6 ธันวาคมตำบลหนองตะโก้ และก็บ้านใหม่นะคะ 7 ธันวาคมตำบลหนองหัวแรด และก็แหลมทอง 8 ธันวาคมไทยเจริญ และลุงเขวลุงเขวาต้องขออภัยนะคะถ้าอ่านผิด ไปต่อที่ธกสสาขาเฉลียงนะคะ 1 ธันวาคมมีตำบลมาบตะโกเอนและตำบลตะแบกบาน 4 ธันวาคมสะว่านพระยา 6 ธันวาคมเฉลียง 7 ธันวาคมโคกกระจาย 8 ธันวาคมลำเพียกและอื่นๆ ไปต่อที่ธกสสาขาบ้านเลื่อมนะคะ 1 ธันวาคมมีตำบลวังโพช่อระกา 4 ธันวาคมบ้านเหลื่อม 6 ธันวาคมโคกกระเบื้อง และ 7 ธันวาคมตำบลอื่นๆนะคะ ไปต่อที่ธกสสาขาจักราชนะคะ 1 ธันวาคมตำบลหนองขาม 4 ธันวาคมหนองขาม 6 ธันวาคมศรีละกอ 7 ธันวาคมศรีละกอ 12 ธันวาคมคลองเมือง 13 ธันวาคมหนองหลาง 14 ธันวาคมหินโดน หินโคนนะคะ 15 ธันวาคมหนองหลวง 18 ธันวาคมศรีสุข และ 19 ธันวาคมจักราช ไปต่อที่ธกสสาขาชุมพวงนะคะ 1 ธันวาคมตำบลประสุข 4 ธันวาคมตำบลโนนรังและโนนตูม 6 ธันวาคมตำบลหนองหลักและท่าลาดนะคะ 7 ธันวาคมตำบลชุมพวงและโนนยอ และ 8 ธันวาคมตำบลตลาดไซและตำบลสาหร่าย ไปต่อที่ธกสสาขาปักธงชัยนะคะ 4 ธันวาคมตำบลเกษมทรัพย์และโคกไทย 6 ธันวาคมตำบลงิ้วและดอนนะคะ 7 ธันวาคมตำบลตะขบและตูม 8 ธันวาคมตะคุ 12 ธันวาคมตำบลธงชัยเหนือและนกออก 13 ธันวาคมนะคะตำบลบ่อปลาทองและภูหลวง 14 ธันวาคมตำบลเมืองปากและลำนางแก้ว 15 ธันวาคมสแกราช 18 ธันวาคมสำโรงและสุขเกษมนะคะ สำหรับสาขาปักธงชัย ไปต่อที่ธกสสาขาคงนะคะ 6 ธันวาคมตำบลขามสมบูรณ์ 7 ธันวาคมคุขาด 8 ธันวาคมดอนใหญ่ 12 ธันวาคมตาจัน 13 ธันวาคมเทพาลัย 14 ธันวาคมโนนเด้ง 15 บ้านปลางนะคะ 16 เมืองคง 18 เมืองคง 19 หนองบัว 20 หนองมะนาวสำหรับธกสสาขาคง ไปต่อที่ธกสสาขาดอนหวายนะคะ 1 ธันวาคมตำบลดอนหวาย 4 ธันวาคมลำมูล 6 ธันวาคมตะโนด 7 ธันวาคมบิง 8 ธันวาคมดอนชมพู 12 ธันวาคมธาตุปราศาสตร์และ 13 ธันวาคมตำบลใหม่นะคะ ไปต่อที่ธกสสาขาโนนแดงนะคะ 6 ธันวาคมตำบลโนนตะเถนและตำบลดอนยาวใหญ่ 7 ธันวาคมตำบลเสาพะเนียงและวังหิน 8 ธันวาคมตำบลโนนแดงสำหรับธกสสาขาโนนแดงนะคะ ไปต่อสาขาขามสแกแสงนะคะ 1 ธันวาคมตำบลขามสแกแสงพังงาด 4 ธันวาคมเมืองนาดและหนองหัวฟาน 6 ธันวาคมชีวึก โนนเมือง เมืองเกษตรและตำบลอื่นๆ ไปต่อที่ธ.ก.ส.สาขาจอหอนะคะ 1 ธันวาคมตำบลพลกรัง 4 ธันวาคมตำบลพลกลางและบ้านเกาะ 6 ธันวาคมพุทรา 7 ธันวาคมพุทรา 8 ธันวาคมโคกสูง 12 ธันวาคมโคกสูง 13 ธันวาคมบ้านโพ 14 ธันวาคมบ้านโพ 18 ธันวาคมตลาด 19 ธันวาคมหนองไข่น้ำ 20 ธันวาคมหนองไข่น้ำ 21 22 จอหอและ 25 ตำบลอื่นๆนะคะ ไปต่อที่อำเภอเมืองยางนะคะจันทร์ที่ 4 ธันวาคมนะคะ ตำบลโนนอุดม 8 ธันวาคมตำบลเมืองยาง 7 ธันวาคมตำบลละหารป่าค้าวและ 8 ธันวาคมตำบลกระเบื้องนอกไปต่อที่ธ.ก.ส.อำเภอลำทะเมนชัยนะคะ 4 ธันวาคมตำบลขุย 7 ธันวาคมตำบลช่องแมวและ 8 ธันวาคมตำบลไพรไปต่อที่ธ.ก.ส.สาขาพระทองคำนะคะ 1 ธันวาคมตำบลมาบกราด 4-6 ธันวาคมนะคะตำบลสะพระ 7-8 ธันวาคมตำบลหนองหอย 12-13 ธันวาคมตำบลทับรั้งและ 14-15 ธันวาคมตำบลพังเทียมไปต่อที่ธ.ก.ส.สาขาดอนหวายนะคะ 1 ธันวาคมตำบลดอนหวาย 4 ธันวาคมลำมูล 6 ธันวาคมตโนด 7 ธันวาคมบิง 8 ธันวาคมดอนชมพู 12 ธันวาคมธาตุปราศาสตร์และ 13 ธันวาคมตำบลใหม่นะคะอันนี้อาจจะซ้ำไปต่อที่ธ.ก.ส.สาขาห้วยบงนะคะ 1 ธันวาคมตำบลห้วยบง 4 ธันวาคมตำบลหินดาดและ 6 ธันวาคมตำบลหินดาด ไปต่อธ.ก.ส.สาขาประทาย 1 ธันวาคมตำบลประทาย 4 ธันวาคมหนองค่าย 6 ธันวาคมทุ่งสว่าง 7 ธันวาคมเมืองโดน 8 ธันวาคมกระทุ่มราย 12 ธันวาคมวังไม้แดง 13 ธันวาคมนางรำ 14 ธันวาคมหนองพลวง 15 ธันวาคมตลาดไทร 18 ธันวาคม หันห้วยทรายนะคะ 19 ธันวาคมดอนมา 20 ธันวาคมโนนเพชรและ 21 ธันวาคมโคกกลาง ไปที่ธ.ก.ส.สาขาเขาใหญ่นะคะ 1 ธันวาคมตำบลขนงพระ 4 ธันวาคมตำบลหนองน้ำแดง ไปต่อที่ธ.ก.ส.สาขานครราชสีมานะคะ 30 พฤศจิกายนคือวันนี้ตำบลในเมืองตำบลพะเนาตำบลมะเริง 1 ธันวาคมตำบลหนองกระทุ่มหนองบัวสาราหนองไผ่ล้อม 4 ธันวาคมหนองระเวียง 6 ธันวาคมหมื่นวัยและหัวทะเลนะคะ ไปต่อที่ธ.ก.ส.สาขาหนองบัวตะเกียดนะคะ 1 ธันวาคมตำบลหนองไทร 4 ธันวาคมโนนเมืองพัฒนา 6 ธันวาคมบ้านแปลง 7-8 ธันวาคมนะคะหนองบัวตะเกียดนี่คือการอัปเดตแผนการจ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 66/67 หรือไร่ละ 1,000 บาทของจังหวัดนครราชสีมาทั้งตัวอำเภอและตำบลนะคะอันนี้น่าจะอัปเดตแล้วประมาณ 80% นะคะที่เหลือหรือยังขาดอยู่ถ้ามีข้อมูลมาอัปเดตแอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบนะคะอัปเดต 30 พฤศจิกายน 2566